สวัสดีครับทุกท่านนะครับ นี่ไม่ใช่พอดแคสต์ที่สอนความสำเร็จ แต่มันคือบันทึกของคนวัย สี่สิบ บวกๆ ที่เคยเชื่อว่าการทำงานหนักแล้วจะปลอดภัย วันนี้คือ อี พี แรกนะครับ ที่ผมจะพูดในวันที่ผมตกงานตอนอายุ สี่สิบ ใช่ครับ ผมตกงานนะครับ เมื่อไม่นานมานี้นะครับ ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็เรียกว่าเคว้งคว้างนะครับ แล้วก็วันนั้นนะครับ เป็นวันที่ผมรู้สึกว่าผมเหนื่อยมากนะครับ ผมรู้สึกว่าผมอิ่มตัวกับงาน ผมอยากจะลองออกไปใช้ชีวิต ออกกลับมาหาคนที่รัก ออกมาดูแล คนที่เราอยากจะดูแล เราไม่ได้ดูแล หรือว่าใส่ใจคนที่เรารักเลยนะครับ คำพูดที่มันอยู่ในหัวของผมนะครับ ก็คือคือทำไมมันต้องเกิดขึ้นซ้ำๆกับเรานะครับ แล้วก็ชีวิตเรานะครับ ทำไมต้องมาล้มเหลวนะครับ ในบั้นปลายชีวิตนะครับ ผมกลัวนะครับ ผมท้อนะครับ ผมไม่รู้ว่าผมจะโทษตัวเองหรือจะโทษใครนะครับ ได้แต่ปลอบใจตัวเองนะครับ บอกคนทั้งบ้านก็ไม่ได้นะครับ แล้วก็ผมไม่รู้นะครับว่าชีวิตผมนะครับ จะไปทางไหนนะครับ ผมก็ได้แต่รวบรวมความกล้า เอาคลิปคลิปนี้นะครับ มาลงเพื่อ เพื่อเตือนตัวเองในช่องนะครับ แล้วก็หวังว่ามันจะมีประโยชน์นะครับ สำหรับคนวัย สี่สิบ อย่างผมนะครับ แล้วก็อย่างหลายๆท่านนะครับ ที่ยังฟังคลิปนี้อยู่นะครับ คำถามแรกนะครับ ที่โผล่มาจากหลังผมตกงานนะครับ ว่าผมควรจะทำอะไรต่อนะครับ แล้วก็ความกลัวนี้นะครับ ก็ไม่รู้จะบ่งบอกไปกับใครนะครับ แล้วก็ต้องโกหกคนรอบตัวนะครับ ว่าผมยังโอเคนะครับ กลัวสายตาคนอื่นนะครับ ว่าจะมองว่าเราเป็นคนล้มเหลวนะครับ ในวัย สี่สิบ ปีนะครับ สี่สิบ บวกบวกด้วยนะครับ แล้วก็ตอนกลางคืนนะครับ ก็คิดวนซ้ำๆไปซ้ำๆมานะครับ ว่าผมตัดสินใจอะไรผิดพลาดไปหรือเปล่า พอมีคนถามว่าไหวไหมนะครับ ก็เรียกว่าไม่รู้จะตอบอะไรนะครับ จะว่าไหวก็ไม่ไหวนะครับ จะว่า จะว่าไม่ไหวก็ ก็กลัวคนอื่น คนรอบข้างจะมองว่าเราอ่อนแอนะครับ ก็เรียกว่าสมองมันตื้อๆไปหมดนะครับ เงินเดือนนะครับก็ค่อนข้างสูงนะครับ แต่ว่าไม่มีความสุขนะครับ แล้วก็ เงินเดือนสูงขึ้น เรื่อยๆนะครับในการ ทำงานนะครับ แต่ว่า ผมก็รู้สึกว่า ผมกลัวนะครับ กลัวความผิดพลาดนะครับ กลัว ทุกอย่างนะครับในการทำงานนะครับ แล้วก็รู้สึกว่า งานไม่ใช่จุดที่เป็น safe zone นะครับ แล้วก็ ในวัยขนาดนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะไปสมัครงาน ได้อีกไหมนะครับ หรือว่าเงินเดือนระดับนี้ได้หรือเปล่านะครับหรือว่า ก็คิดนะครับว่าตัวเองจะไปทำอะไรนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าคุณค่าของตัวเอง ตกลงเรื่อยๆนะครับ เป็นแบบว่าเป็นความรู้สึกที่สับสนนะครับ แล้วก็ รู้สึกว่าประเมินตัวเองได้ออกมาไม่ดีนะครับ แล้วก็ มอง ทุกคนนะครับ เติบโตนะครับ แต่ว่าเรา กลับรู้สึกว่าเรา ไม่ได้ชอบจุดยืนตรงนี้นะครับ แล้วก็ เราไม่รู้ว่าผมไม่มีเงินเก็บด้วยนะครับ ผมไม่มีแม้กระทั่ง ทุนนะครับ ที่จะไปเริ่มต้นอะไรสักอย่างนะครับ แต่ว่า สิ่งที่ผมคิดได้นะครับ ก็คือการเดินไปข้างหน้านะครับ ผมมีครอบครัวนะครับ ที่ต้องดูแลนะครับ ผมมี คนรอบข้างที่จะต้อง แบกเอาไว้นะครับ ดังนั้นก็พยายามที่จะ มองโลกในแง่ดีนะครับ สิ่งที่ผมแก้ไขได้ตอนนี้นะครับ ก็คือการสมัครงานนะครับ แล้วก็ อาจจะไม่มีการตอบกลับนะครับ แต่ผมก็รู้สึกว่า ผมไม่รู้ว่าผมหวังอะไรอยู่นะครับ แล้วก็มันเป็นความเงียบที่รู้สึกว่า ผมจะมีคุณค่าอยู่ใน ชีวิตในตอนไหนนะครับ แล้วก็ งานที่จะไปทำมันก็รู้สึกว่า เขาคงจ้างเราไม่ไหวนะครับ ในเงินเดือนระดับนี้นะครับ แต่จะลดคุณค่าตัวเองนะครับ เพื่อที่จะ รับเงินเดือนในระดับที่กลางๆก็ ก็ตอบตรงๆว่าก็คงทำไม่ไหวนะครับ ด้วยเรี่ยวแรงนะครับ หรือว่าสิ่งที่ชอบนะครับ ก็ได้แต่มา ถามตัวเองนะครับ ว่าตัวเองจะไปในทิศทางไหนนะครับ ก็นะครับก็เป็นการนะครับพูดคุยนะครับ แล้วก็ ผมหวังว่าคลิปนี้นะครับ จะเป็นคลิปที่ผม พูดถึงนะครับ เป็น อี พี แรกละกันนะครับ ที่ พยายามที่จะเล่าให้ฟังนะครับ ว่าผมตกงานในวัย สี่สิบ ปีนะครับ แล้วก็ เจ้าของช่องนะครับ ก็รู้สึกว่า อยากจะ ได้ทำอะไรนะครับ ได้ลองทำนะครับ ก็ ผมไม่ผมไม่คาดหวังนะครับ ว่าคนจะมีคนฟังมากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า ในวัยของผมวัย สี่สิบ ปีนะครับ กลับมาทำงาน ไม่ได้อีกแล้วนะครับ ก็ต้องหา อะไรทำนะครับ ก็เป็นการ พูด บ่นให้ช่องฟังแล้วกันนะครับ แล้วก็คนติดตามอาจจะข้ามคลิปผมไปก็ได้นะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้สำหรับ อี พี หน้านะครับ ผมก็จะพยายามที่จะพัฒนาตัวเองนะครับ แล้วก็จะทำคลิปนะครับ แล้วก็จะทำสิ่งที่ผมถนัดนะครับ พยายามอัปเดตให้ฟังนะครับ ขอบคุณนะครับที่ฟังผมบ่นใน อี พี นี้นะครับ แล้วก็คาดหวังนะครับว่าจะมี อี พี ต่อไปนะครับ แล้วก็จะมาบอกเรื่องการทำงานต่อๆไปนะครับ มีการอัปเดตตลอดนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาฟังนะครับ ขอบคุณมากครับ